ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่หน้าร้านค้าเด้อครับ ร้านค้าเปิดใหม่ครับ บ้านวัดตานบครับ บ้านยายอำครับ บ้านโนนสวรรค์ หมู่ที่ 2 ครับ ตำบลทุ่งทอง อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ก็น้องนุ่นน้องเจนครับ ขายทั้งยำครับ ลูกชิ้นทอดครับ ร้านค้าร้านขายครับ แล้วก็พวกน้ำปั่นครับ ไปเบิ่งน้ำปั่นจักคราวครับ มีร้านน้ำปั่นครับ คุณพ่อตาเจ้าของบ้าน <laughs> ครับ พ่อตากำลังเฮ็ดงานอยู่ วันนี้ว่าบ่รอ บ่อยากเข้ากล้องว่าซั่น <laughs> นะครับ พี่น้อง ร้านเดียวมีสี่อย่างครับ น้ำปั่น ลูกชิ้นทอด ยำครับ แล้วก็ร้านขายของ ร้านค้าของชำครับ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะสนับสนุนอุดหนุนกันได้เด้อครับ เด้อ พิกัดก็นี่นะครับ ก่อนถึงวงเวียนบ้านโนนสวรรค์อยู่ขวามือนี่แหละครับ นะครับ เป็นเมนู ผ่านไปผ่านมาก็แวะสนับสนุนอุดหนุนได้ นี่นะครับ ร้านค้าก็อยู่ข้างในครับ ร้านค้า ร้านค้าเขาจะเปิดใหม่ ขออนุญาตเจ้าของสถานที่เรียบร้อยแล้วครับ มีตู้แช่เรียบร้อยเลยครับ เด้อพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับ อยากได้หยังก็มาเบิ่งเอา มาเลือกซื้อเอา ยำก็แซ่บๆ ลูกชิ้นก็แซ่บๆ ครับ ร้านค้าร้านขายมี น้ำปั่นมีครับ
เข้าไปทางข้างในก็ได้
นี่นะครับ ตู้แช่ วีเจครูใหม่ๆ เลย นี่นะครับ สินค้าตามนี้เลยครับพี่น้อง นะครับ ของมีใหม่ทุกอย่างครับ สั้นก็ใหม่ ตู้ก็ใหม่ ของขนมใหม่ทุกอย่าง ของใช้ใหม่ทุกอย่างครับ ลงใหม่ๆ เลยล่ะนี่ นี่นะครับ เอา นะครับ ขนมมังฮงมาม่ามีครับ ของใช้ของสอยมีทุกอย่าง นี่นะครับพี่น้อง อยากได้หยังก็มาเลือกซื้อเอา ร้านค้าร้านขายของพี่น้องบ้านเฮาครับ เปิดร้านใหม่ๆ ครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นของใช้ของสอยครับพี่น้อง นะครับ หน้าบ้านก็กว้างๆครับ เป็นตามาฉลองปีใหม่ <laughs> เพิ่นน้องว่าเด็กๆก็เคาะได้ว่าซั่น ยินดีต้อนรับ กว้างขวางครับ ไปได้หน้าร้าน บริเวณร้าน รองเท้าแป๊บนึง หนูเอายำมาม่าจากเนี่ย ยำมาม่าหนึ่งถุง ผมสั่งยำมาม่าหนึ่งถุงครับ ของโปรดแพรวพราวครับนี่ ลูกสาวสั่งมา
เดี๋ยวนะ ให้แม่เจนทำไอ้นี่ก่อนนะ
นะครับ
ทำยำก่อน
นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่ง เมื่อวานก็มาถ่ายรอบนึงแล้วครับ แต่ว่าน้องยังบ่ ร้านยังบ่แล้วปานใด ผมก็เลยว่ามาถ่ายใหม่ แก้งานใหม่ ฝากร้านนะครับพี่น้องเด้อ มาสนับสนุนอุดหนุนนะครับเด้อ นะครับ อยากกินหยังกินยำก็มี อยากกินลูกชิ้นทอดก็มีครับ ร้านน้ำปงน้ำปั่นมีครับ ร้านค้าร้านขายมี ก่อนถึงวงเวียนบ้านโนนสวรรค์อยู่ขวามือนะครับ สิ่งสิประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอาอย่างนี้ เครื่องยำครับ เดี๋ยวเวลาน้องผสมเครื่องปรุงเข้ากันแล้วค่อยไปดูใหม่ครับ ยำแซ่บๆ ยำแซ่บๆ นี่ครับเป็นเครื่องปรุง เอาเครื่องปรุงลงแล้ว โอ้
เผ็ดป่ะจ๊ะ
เอาพอดีพอดีจ้ะ นี่ครับ ของมักแพรวพราว ก็ฝากพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจกันหลายๆนะครับ ฝากร้านของน้องด้วยครับ หม่องเดียวสี่อย่างนะครับนี่ ครบจบอยู่หม่องเดียวร้านนี้ ครับ วันนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่นะครับ ฝากร้านน้องนำนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ชิ้นปลาไม้เท่าไหร่ครับ
มีลูกค้าครับ ลูกค้าเข้าร้านพอดี